โอเคนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับช่อง First Studio นะครับ ผมก็จะมาแจกรหัสก็มีคนขอมานะครับ เออว่าเอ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 ว่าเอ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 ว่าเอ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 ว่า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 อะไรวะ โอเค ผม มาแจกรหัส แป๊บแป๊บแป๊บนึงนะ เฮ้ยเนี่ย ทำ ทำไมน้องตึงจังครับ ผมตึงอยู่แล้วครับ อืม เอ้ยดีผม เด็ก นั่นทำไมผมหัวร้อนผมจับมัน มันไปเผาใน ในเตาเผาแต่ แต่ที่เครื่องหัวก็ไมโครเวฟอะไรวะเออไม่เป็นไรขอโทษด้วย ผมจับมันไปแล้วก็ มันก็ ตอนมันตอนผม แล้ว ฝามันก็เปิดออก แล้วมันก็ยิ้มซะงั้นน่ะ
โอเคไปกันเลย
มันไม่รู้สึกอะไรเลยนอกจากยิ้ม โอ้โห และส่วนเกม Free Fire ผมผมก็ตึงอยู่นะเออยิงหัวไปอ่ะอู้ เจ็บคอ โอเคหายใจไม่ทัน โอเคนะเออมา ก็ผมเสียสีมือไปแล้วนะครับ ตอนนี้ผมถ่ายก็ แบบตอนนั้น ตอนนี้ตอนนั้นยิงหัวโคตรคมนะครับตอนนี้ ก็ไม่ค่อยเล่นเกมนี้แล้วนะครับ ผมก็จะเลิกอยู่นะครับแต่มันเลิกไม่ได้ เพื่อนผมบอกว่าเฮ้ยเล่น Free Fire เธอเล่น Free Fire เลย เล่น Free Fire
หาต่อไป
อย่างเนี้ย
เขาอาจจอดข้างทางคว้าตัวเดินเน่ลงไปด้วยแล้วพาเธอเข้าไปในตึกหนึ่ง
ผมแบบจะเอาให้ผมเล่น Free Fire ให้ได้อ่ะ
แจ้งสายตรวจให้สอดส่องและเราก็ออกตามหาด้วย
ถ้าเกิด รหัสผม ไม่โดนแบนผมก็เล่นแล้ว โอเค มาวันนี้ผมจะแจกรหัสสองรหัส นะ รหัสที่หนึ่งอะไรก็ไม่รู้รหัสที่สองอะไร รหัส Blox Fruits เวลตันนะอะไรวะก็รหัส Blox Fruits เวลตันนะครับมา ขึ้นรหัส โอ้โอเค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 อ่าอ่ามันจะตบแรงเลย โอเค มา แจกแล้วนะครับ เดี๋ยวไม่เกิน เดี๋ยวไม่เกินอาทิตย์หนึ่งเดี๋ยวผมมาแจกอีกโอเค บาย ท่านผู้ไม่ชม โอ้ยเหี้ยไป